สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon in Norway planta squash, brekkbønner og sukkererter.
วันนี้เรา จะมาปลูกถั่วลันเตา แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีอันนี้คือฟักทอง จากที่เราทำนี่บ้าน Greenhouse
Kan jeg få vann?
Greenhouse บ้าน Drivhus ทำ 3อัน
Dette her er svart hus.
เดี๋ยวเราจะปลูกกันนะคะ มาตาม มาดูเลย
Black house. Dette her er black house.
อุปกรณ์ ก็มีนี่เลย ตัดหลังคาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ติดเทป ใส่ถุงซิปนะถุงซิปเรียบร้อย3ถุง แล้วก็กระดาษจริงๆก็ต้องใส่กระดาษแบบว่านี่หน่อย เราก็ต้องใส่อันนี้เลย เราใส่กระดาษปุ๊บโยเนส ใส่กระดาษทิชชู่เลย กระดาษทิชชู่เรา ปุ๊บ Kan du ligge oppi? Ligge oppi drivhus?
Papir oppi drivhus.
Ja นี่เราได้กระดาษ แล้วได้เหมาะ
Hvorfor det?
ความหนาเหมาะแล้ว เราก็ใส่เข้าไปในบ้านเลย
Sånn.
นี่ถุงซิปนี้เลย ทีนี้
Skal vi brette den en gang til?
ไหนเตียบะยาซอนที่นี่ ใส่ถุงเลย ก็ใส่ด้านนี้เลย ใส่เข้าไป หลังจากนั้น
Sånn.
Ja, for det skal ha frø inni. นี่เราจะใส่ถั่วลันเตาก่อน
Skjønner ingenting nå.
เราจะใส่ถั่วลันเตาก่อน
Skal jeg ta denne?
เดี๋ยว
Nå kommer Joni.
นี่ถั่วลันเตา เราจะใส่
Hvor mange frø skal jeg ha?
Du kan ha sikkert 10 eller?
Ok.
แล้วเราจะปลูกสัก10เม็ด ถุงละ10เม็ด น่าจะพอนะ ได้ถุงละ10เม็ด ถุงละ10เม็ด เราก็ใส่ไประหว่างกระดาษเลย ช่องระหว่างกระดาษใส่ลงไปในนี้เลย
10 fra.
อือฮึ
Og så skal jeg ta det inn i papiret.
Ja, inni mellom papir. เอาใส่ระหว่างกระดาษเลย นี่ แล้วถุงนี้เราจะใส่อะไรดีจะใส่ฟักทอง ลองดู ลองดู อันนี้เราซื้อมาเราก็เก็บไว้ใช้ปีหน้าได้ ถ้าปีหน้าเราก็ใช้เมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อของปีนี้ได้ โอ้จะได้กี่หลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอา10 เม็ดก่อน ปลูก 10 เม็ด จะเป็นยังไง รอดไหม นี่เลย ใส่กระดาษทิชชู่เลย 10 เม็ด เรียบร้อย น้ำใส่เลย
Mamma, de detter jo ut av hele tida.
Ja, du kan bare prøve å ha vann oppi. Sånn. นี่ใส่น้ำเลย
Hvor mye vann skal jeg ha?
Vi helt til นี่เราใส่ไปแล้ว
Mamma, mye?
Helt til det er tørka papir vårt เห็นไหมเราใส่เข้าไปแล้ว เม็ดมันก็จะเรียงเรียงกันอยู่นี่ นี่
Sånn.
Ja, og ligger helt อันนี้คือเม็ด เม็ดอยู่ในนี้ 10 เม็ด 10 เม็ดแล้วก็ปิดถุงเลย Du er for mye vann nå.
Vadå?
Kan ligge ned sånn. Det blir våt hele. นี่คือถุงนี้เต็มแล้ว เม็ดมันเมล็ดมันไม่ค่อยเห็นมันอยู่ข้างใน ข้างในนี่เนาะ เรียงเป็นเม็ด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 นี่ ใส่ถุงนี้ด้วย เราน้ำใส่ถุงนี้ด้วย
Nå har jeg altfor lite vann.
Er det for lite nå? Ja, vi kan fylle igjen hvis det er tørt. น้ำใส่ น้ำใส่ให้กระดาษเปียกเลย กระดาษอันนี้เปียก มันจะได้ความชุ่มชื้น แล้วก็ปิดให้สนิท เรียบร้อยเห็นไหม เมล็ดอยู่ในนี้ เมล็ดอยู่ในกระดาษนี่ แล้วเราก็ไปติดใส่หน้าต่างไว้
Vet du hva de andre er, da?
เดี๋ยว
Dette her er brekkbønner.
นี่เรา เขียนชื่อใส่ถุง Og så den.
Hva er det?
Sukkererter.
Sukkererter.
Ja. Erte. Sukkererte. อันนี้ถั่วลันเตา Og den skås. เราติดนี่ก่อน ติดกาว Nej, riva av.
Jeg har revet de av.
Ja, riva det av, så vi hänga på vinduet. นี่เรากาออกแล้วเดี๋ยวเราไปติดใส่หน้าต่างไว้ Sånn.
Skal jeg bare lime den her?
Ja, ben. Sånn. Sånn, det er bra.
Skal jeg lime her?
นี่เรามาติดตรงหน้าต่างมันร้อน พอดีแสงแดดมาฝั่งนี้ก็ใส่ตรงหน้าต่างมันร้อนแล้วมันจะแตกยอดออกมาเลย แตกออกราก แตกราก แตกยอด งอกออกมา ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็น่าจะเห็นผล ปึ๊บ อีกหน้าต่างอีกบานนึง
Den skal jeg henge der.
Ja. นี่เลย เรียบร้อย ตอน
Sånn.
นี่
Mm.
Ja, Kan du fortelle, Jonas, den?
Ja.
อันนี้
Sukkererter.
คือถั่วลันเตา
Sukkererter.
บ้านหลังนี้ถั่วลันเตา
Sukkererterfrø.
อือหือแล้วก็บ้าน
I papir.
บ้านหลังที่สองบ้านหลังที่สองคือ
Under vann. Squash.
เดี๋ยว <coughs> อันนี้คือ
Squash frø. I papir under vann.
อืมอันนี้คือฟักทอง ถุงที่สามคือ
Og så brekkbønner. Brekkbønner. Frø i papir under vann.
อันนี้คือเป็นถั่ว ถั่ว เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าอีก2 อาทิตย์มันจะเป็นยังไง เราปลูกสามอย่างก่อนวันนี้เราปลูกสามอย่างก่อนเพราะว่าอย่างอื่นเราทยอยปลูกนะคะหลังทำไมเราถึงทำแบบนี้ทำไมเราถึงทำ Drivhus ทำไมเราถึงทำ Drivhus อะไร Greenhouse เพราะว่าข้างนอกมันหนาว ข้างนอกอากาศประมาณ 4 องศา ตอนกลางคืนประมาณ 4 องศา ตอนเช้าก็ประมาณในตอนช่วงกลางคืนประมาณ 4-5 องศา ตอนเช้าก็ประมาณถ้าอากาศอุ่นๆก็ 13 องศา แต่ว่าพวกผักพวกอะไรที่ยังทนความหนาวไม่ได้ขนาดนั้น เราก็ต้องเริ่มปลูกในบ้าน แล้วก็ปลูกใน Drivhus เพื่อความเพราะว่ามันจะแตกหน่อออกมา ให้เราได้ไปปลูกต่อข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ต้นแข็งแรงพอแล้วเราก็จะย้ายออกไปข้างนอกไปปลูกข้างนอกในดินนะคะ นี่แหละคือเทคนิคการปลูกในบ้านไว้ก่อน แล้วก็ให้ขยายออกข้างนอก เรามาลุ้นกันว่าที่เราทำวันนี้มันจะงอกออกมาได้หรือเปล่า เดี๋ยวอีกประมาณ2-3 อาทิตย์เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันว่าสามอย่างนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะวันนี้เราปลูกสามอย่าง3 อาทิตย์มาลุ้นกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยูนี่สวัสดีค่ะยูนี่สวัสดีค่ะทำไงยูนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอายุนี่อ่ะ one two โอ้ที่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยูนี่สวัสดีด้วยยูนี่มาสวัสดีด้วยสิวันนี้ไม่เสียพันจ้ะวันนี้เราจะปลูกอะไรดี Bye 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 bye.
Nå Juni går.
Bye bye ยูนี่ Ha det Ha det.
Juni.
เราเสีย Ha det.
Ha det.
Ha det.
Ok, nå kan Juni gå.
Ja. Du går. Kom med, Johannes, da.